ตลอดกาลนานเทินสาธุ เอาล่ะคุณโยมลุกขึ้นมาประเคนนะลูกนะที่ยืนประเคนไม่ต้องนั่งนะ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยทักทายนะคะอยากให้ดูรอบๆก่อนนะคะ
ประเคนเสร็จแล้วกลับไปที่เดิม
ยังไงก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ balance กันทั้งสองเพจเลยนะคะ และอย่าลืมฝากเข้ายูทูบเบอร์ช่องสาวนุ้ยด้วยนะคะ สาวนุ้ยไลฟ์สดนะคะ พิมพ์ว่าสาวนุ้ยไลฟ์สาวนุ้ยแล้วก็เว้นวรรคนะคะ ไลฟ์สดแล้วก็ ถ้าเจอรูปผู้หญิงใส่เสื้อแดงแยกเขี้ยวเตรียมตัวกัดนะคะ ก็ สามารถกดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งร้อยท่านนะคะ จะสามารถทำให้สาวนุ้ยมีสิทธิ์ในการไลฟ์สดนะคะ ไม่ต้องถ่ายแบบวิดีโอตั้งไว้ก่อนนะคะ จะได้คุยกันในทุกๆเรื่องนะคะ เมื่อกี้เราก็เข้ามาอย่างจุดนี้นะคะ ตรงด้านนู้นนะคะ ด้านหน้าที่สาวนุ้ยลงรถนะคะ เห็นไหมคะ เยอะนะคะ นี่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ นะคะ
สุขสันต์วันเดินทาง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าสู่ปูชนียสถาน
ค่ะ ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ
พื้นที่แห่งความ
หิวข้าว ทางด้านตรงไปนี่คือเป็นท่าเรือนะคะ
ขอบคุณทุกครอบครัวและกัลยาณมิตร
เป็นท่าเรือที่เราจะไปยังวัดดอนหวายนะคะ
ที่ท่านได้นำพา ผู้เดินทางมาแสวงบุญประสบความสำเร็จในการเดินทาง
ไม่ใช่ค่ะ ไปตลาดดอนหวายนะคะ
ปิดทองไหว้พระขอพรองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง
ต้อง
ขอต้อนรับเข้าสู่เนื้อนาบุญด้านซ้ายมือ
ถามว่านี่ไหมก็ ต้องเดินแบบไปหา
ซ้ายมือคือเนื้อนาบุญที่พวกเราจะต้องสะสมบุญ
กับข้าวหรืออะไรทานก่อนนะคะ
ด้วยการทำบุญดอกไม้ธูปเทียนทอง ท่านใดมีความประสงค์จะทำบุญว่าวประทัดพวงมาลัยก็ขอยก ก็จากที่ศาลาขายทองได้เลย จากที่ศาลาขายทอง
คือเป็นการสร้างสถานที่แบบ
มีนครยก
ให้แบบการเดินไม่ร้อนนะคะคือร่มเย็นนะคะ
น้ำหน้าปากแดง ว่าวประทัดพวงมาลัยอันนี้ถ้าใครบนไว้ก็มีทั้งหมด ถ้าลูกท่านใดบนไว้เนี่ยก็มีทั้งหมด
นะคะ
ถ้าไม่ใช่ไม่ได้ก็เอาไปเฉพาะ ที่เราไปไม่ได้บนถ้าบนไว้ก็มีทั้งหมดไม่ได้บน ไม่ได้ตั้งจิตตั้งใจมาถึงอยากจะได้ของสิ่งนี้ไปถวายหลวงพ่อ เพื่อได้พุทธบูชาก็จะไป ทำปากอะไรทำยกกระตอนในชุดหนึ่งว่าวพวงมาลัยพวงหนึ่งประทัดกรอบหนึ่งนำมาตั้งแต่ แล้วก็นำไปถวายหลวงพ่อหน้าพระบรมนี่คือทำบุญ
นะคะ
เป็น อานิสงส์แห่งการขอพรหลวงพ่อที่
นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ หาที่นั่งทักทายกันนะคะ แป๊บนึงนะคะ
นางรำเนี่ยยังไม่มีการถวายนางรำแต่ว่าท่านจะแก้
ยังไงก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์สาวนุ้ยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ
เอาหลวงพ่อไว้แถวหรือว่าเป็นยกให้เป็นแถว เราจะเข้าใจดี
นะคะ
ถ้าไม่เข้าใจจะบนยังไงก็ช่างแต่ให้เป็นละคร
เดินดูบรรยากาศก่อนค่ะเดี๋ยวชมนะคะ เดี๋ยวทักทายนะคะ
ถ้าเป็นรอบเนี่ยก็จะมีวัด อนุสรณ์วัด
นะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมช่วย เอฟ ซี ที่ยังไม่ได้เข้าไปยังช่อง YouTube สาวนุ้ยไลฟ์สดนะคะสาวพิมพ์ว่าสาวนุ้ยเว้นวรรคไลฟ์สดนะคะช่วยเข้าไปกดติดตามทางยูทูบเบอร์ให้หน่อยนะคะสาวนุ้ยจะหาสมาชิกนะคะให้ได้ถึงหนึ่งร้อยหนึ่งคนก่อนนะคะเป็นขั้นแรกนะคะเป็นขั้นแรกที่จะสามารถไลฟ์ยูทูบเบอร์ได้นะคะ
ไม่จำเป็นต้องมีนางรำตอนนี้ถวายเป็นปัจจัยแต่อธิษฐานจิต
นะคะ
กับองค์หลวงพ่อเวลาเรา
ก็เป็นสถานที่แบบ
เอาดอกไม้ธูปเทียนทองเข้าไปเนี่ยก็ยก
เราก็มานั่ง ทำบุญมาไอ้นี่อะไรได้หมดนะคะเดี๋ยวลงไปดูด้านนู้นก่อนดีกว่า
ธูปเทียนทองอธิษฐาน วันนี้ลูกชื่อนี้นามสกุลนี้
ตรงนี้จะเป็นสวนแบบ
ที่บนหลวงพ่อไว้เป็นละครอาราม
นั่งพักผ่อนนะคะสามารถพา
แต่วัตถุประสงค์อะไรในครอบครัวของลูกสำเร็จแล้ววันนี้จะมาถวายเป็นปัจจัย
ครอบครัวมาเที่ยวมาชมอะไรได้นะคะในส่วนส่วนนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่านั้นนะคะ
นับปัจจัยครบแล้วก็อธิษฐานใส่ตู้
สถานที่นะคะจะไปเที่ยวถึงเมืองนอกนะคะจะไปไหว้พระถึงวัดถึงเมืองนอกนะคะ
เวลาคนนึงเนี่ยในพระอุโบสถก็ไม่ต้องหิ้วไปใส่ในกระท่อมข้างล่างในกระท่อมใหญ่ๆ
วัดในประเทศไทยเราก็ยังไม่มีความสามารถที่จะไว้
ใส่ตู้ข้างล่างนั่นแหละทั้งหมด เพราะเราอธิษฐานจิตให้หลวงพ่อทราบแล้ว
ไหว้เสร็จเลยนะคะอันนี้ก็เป็น พระประจำวันเกิดนะคะ
หมดสินบาทขาดสินบน
เห็นไหมคะ
นะหมดสินบาทขาดสินบน นี่คือการแก้สินบนละครอาราม บนเป็นเงินก็นับเป็นจำนวนเงินที่บน
นะคะสามารถพา
แต่บนบนไว้กี่
ครอบครัวนะคะสามารถพาครอบครัวมาได้เลยนะคะ
บาทกี่ ร้อยกี่พันอะไรของลูก
เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวัตถุมงคลนะคะหรือเป็นการที่มีนกนะคะนกก็สามารถเวียน ไอ้นี่ขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะสามารถนี่ได้อันนี้ก็เป็นท่าเรือนะคะ นะคะ
พ่อรับสั่งจากผู้แทน ลูกบอกชื่อนี้นามสกุลนี้หลวงพ่อ
อันนี้จะเป็นตรงช่วงวัตถุมงคลสำหรับการเช่ารุ่นพิเศษนะนะคะ มีน้ำดื่มฟรีด้วยนะ น้ำดื่มนะคะ มีน้ำดื่มด้วยค่ะ นะคะ เดินหาลุงเอี่ยมนะคะลุงเอี่ยม ลุงเอี่ยมไม่รู้อยู่ตรงไหนอะค่ะ เมื่อก่อนเคยเห็นลุงเอี่ยมนั่นนะคะแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดกับว่าสร้างอย่างไอ้นี่ขนาดนี้นะคะ
กับหลวงพ่อไว้
นี่นะคะ
บอกว่าชื่อนี้นามสกุลนี้ได้นำหัวหมูมาแก้เป็นต้นนำเป็ดนำไก่นำผลไม้ไข่ต้มอะไรต่างๆก็ได้ที่ใช้สถานที่บอกหลวงพ่อทั้งหมด
นะคะ เห็นไหมคะ นะคะ
แล้วก็ตั้งไว้